สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาให้ดูเทคนิคการทำสีของเรานะคะ ลูกค้าอยากได้ออกเป็นเทาออกเขียวหม่นๆนะคะวันนี้ ขั้นตอนแรกจะทำการปรับพื้นผม ก็ได้ผสมสีผสมผงฟอกมา2ถ้วยด้วยกัน ถ้วยแรกก็จะเป็นลงโคน ถ้วย2จะเป็นลงปลายนะคะ ปลายผมของลูกค้าเป็นสีสว่างมาแล้ว เป็นสีสว่างมาแล้วเนี่ยเราใช้ไฮโดรเจนประมาณ 6% ก็พอนะคะ ส่วนโคนของลูกค้ายังเป็นสีดำอยู่ เราจะใช้ 9% นะคะ ใช้ 9% เพื่อยกระดับสีผมขึ้นสักประมาณ 4-5 เบอร์นะคะ แล้วตอนลงสีเราก็จะผสมสีเป็น2ถ้วยเหมือนกัน ไฮโดรเจนต่างกันเหมือนเดิมนะคะ มาตอนลงสี ตรงโคนผมเนี่ยเราใช้ไฮโดรเจน 9% กับสีสูตรเหมือนกันกับปลายผม ปลายผมเนี่ยมันเป็นการฝังเม็ดสีเฉยๆ จะใช้ไฮโดรเจนค่อนข้างต่ำ 6% เพิ่มน้ำได้เล็กน้อย หรือว่าไม่เพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มซิลกี้นิดนึงเพื่อความลื่นของตัวเนื้อครีม สีผมจะได้นวลๆนะคะ ถึงตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือ 30 นาทีถึง 45 นาทีสามารถทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็ล้างออก แล้วก็ทำทรีทเมนต์ตามปกติค่ะ
바보야 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 날 그는 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지마. 看着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑，究竟爱要怎么做才能把你的心给击送？思念已不计后果，我只能暗中摸索，别走进爱情避难所，装进我心窝。